ดีครับผมประชิดปากแปรนะครับผมสำหรับเช้าเช้านี้อย่างนี้นะครับผมนะเช้าเช้าโอ้สายๆไม่ใช่เช้าเช้าเว้ยว่าผิดเนาะ
มันเรียนมันรูปทรงเรียน
มันจังไหนหัวหน้าเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าอันนี้ครั้งนี้อันนี้
เดี๋ยว หัวหน้าหัวหน้า
คือ
ซ่อนหัวหน้าหัวหน้าซ่อนสองคุณตีเจ้าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาบังกัน
โทรศัพท์
เดี๋ยวโอ้สุดยอดนี่ลีวะ
อันนึงรุดเบ้าซ้ายอันนึง
อันนู้นเอาขวาสุดยอด
มันเลยสิมารวมร่างกัน
โอ้
แป๊บๆเมื่อกี้นี้
นะครับ
เพิ่นซ่อนสอง โอ้มันจังไหนหัวหน้าเดี๋ยวเดี๋ยว
ลุงพัน
เสียดยังครับ
เสี่ยวเจ้าเฮ็ดหยังครับผม
อะไรครับ
ฮะ เจ้าไปเฮ็ดหยัง
เป็นยังไงก่อน
เป็นยังไงก่อน
คือแว่นตาเนาะปกติแว่นตานี่เขาไปวัด
เออเออ
ไปวัดในร้านแว่นตานะ
เออเอา
ไปวัดมาเรียบร้อยแต่ว่าไอ้ตัวนี้มันจะนุ่มนะมันยืดหยุ่นได้
เออมันยืดหยุ่น
ทีนี้พอยืดหยุ่นไอ้ตัวเลียนนี่
อืม
มันก็เลยรุดหายไปหาจังใดก็บ่เห็นพัดเรือข้างเดียวบาดนี้
เออ
เออเราก็เลยอู้อันนี้เก็บไว้ก่อนเพื่อมันเห็น
เออเออ
บาดนี้เราเอาตัวนี้อันนี้ซื้อมา50 บาท อันนี้ซื้อมา400
เออ
บาดนี้เอาตัวนี้มันก็ปกติหั่นล่ะ
เออ
แล้วบาดนี้มันตกลงหน้าเบาะรถหรือมองใดแหละอันนี้มันรถแตกอาจจะได้เหยียบหรืออะไรนี่แหละ
เออ
มันแตกมันรุดหาย
เออ
มันรุดหายนี่เวลาใส่ไปมันแทงตา คันเบิ่งข้างเดียวมันโฟกัสมันบ่ชัด
balance
เออ
แล้วสิจังได๋เดี๋ยวนี้
สิเอาตัวนี้มาใส่ผัดกรอบเรียนมันเป็นคนละอันนะนี่มันจะโค้งๆเป็นบ่
แล้วสิจังได๋เดี๋ยวนี้
แล้วเจ้าเสียจังไดบัดนี้
บาดนี้รถมันต้องมา featuring กันแล้ว มันต้องมาพบพอกันคนละทาง
เอ้า โอ้แบบนี้ซะเนาะ
เออคันที่แกะออกมาใส่ผัด
คนละเบ้า
เดี๋ยวยายสิพาเฮ็ด
มันเฮ็ดแนวใดนอเฮาสิเฮ็ดแนวใดนอเดี๋ยว
เจ้าซ่อนสองนี่เจ้าถึงตำรวจจับได้หัวหน้า
หมวกกันน็อกก็บ่ได้
หมวกกันน็อกว่าได้ใส่นี่
แต่ว่าพอใส่เข้าไปแล้วมันสายตา
มันเป็นจังไดบัดนี้มันเป็นจังได
พอดีกันเป๊ะเลยนะ
เป็นไงโอ้ใส่เบิ่งดูเอามือออกเอามือออกเอามือออก
นุโอ้ย
ชัดเจ๋ว
โอ้ยชัดเจ๋วเลยป๋าเพิ่งเห็นชัดกว่าวันนี้นะนูนะป๋า
อย่าบอกใครเชียว
ว้าย
ตีมาพัน
ก็เลยบัดสิแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
เอาหนังยางมัดไว้หัวหน้า
ถ้าจะไปซื้อจะไปอันนั้นมันบ่มีเวลาเนาะเฮาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเสียก่อน
อืม
ติดพันขานไว้
ก็เลยเฮ็ดอะไรเนาะมันจะสิมาอยู่น้ำกันได้เนาะเป็นอย่างที่แบบ
อืม
อยากอยู่ด้วยกันได้ก็ต้องปรับตัวเข้าหากันสิ
ใส่เออเอาจับซอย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 หน่อยอย่าทายอย่างเดียวซอยทำมาหากินเออ
จับไว้
เอาพี่อาชัยเออจะเป็นคนพันมัน
เออเอา โอ้โอ้เป็นผู้พันกันแล้วก็จะเป็นผู้พันอ๋อผู้พันจะเป็นผู้พันนะครับผม
เขาถ่ายคลิปไป
เออเอา
เออเออ
เอายาย
ยายสมอนยายสมอน
เอาบาทนี่ไปคนละทางแล้วยาย
เอายายสมอนเอาจับดีๆเจ้า
คอยต้องนั่งเรียนตั้งโฟกัสตาไปก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยว เอาตั้งโฟกัสตากันแล้วกัน
แทงตาคอยนี่อู้ยุ่งทันทีเลยนะนี่โอ้ยพอมันถูกยากลำบากอันนี้
หักออกบ่ได้บ่
เฮ้
หักเอา
คันสิฮักออกมาสิเอาไปตัวไหน
เอาตัวนี้
ผมว่าลงคลิปนี้ไปลุง
ว้ายมันต่อยากจะไปหากันยัง
ไม่
ไปหา
เอาฮักรถอ่ะอยากฮักก็ฮักเอาไป
เอาไปใส่หูนี่ไง
เออ
บ่ไปเลยแล้วกำลังเบิ่ง
ก็ได้
เออหักกันตัวหักขาออกตัวหัวหน้า อันนึงก็หักขาหนึ่งออกอันนึงก็หักขาหนึ่งออก
บ่อันนั้นบ่ต้องหัก
โอ้อันนั้นเสียดาย
สมอนในฐานะที่เราเป็น
ได้ชิม
ประธานอาวุโสเอา
อันนี้50 บาทหักรถครับผมอันนั้น400อย่าเพิ่งหัก
เอาหัก
400เดี๋ยวไปซื้อเลนมันมาใส่ไหม ไปตัดเลนใส่ไหม
หักบ่ได้ว่ะ
เอาตะเลียนมาเปะเอาบ่ได้บ่วะ
โอ้ตะเลนมาแปะ
มันยักเลยเบิ่งข้อสิเฮ็ดนี่
เอาสิแล้วบ่บัดนี้เอา
เขาติดอีหยังติดกาว
บ่เขาเจ้าสิบ่ติดกาวซุมนี้
เหนียวเด้อ
เดี๋ยวถ้า
บัดสิแตกเปาะ
คือสิบ่ได้
เฮ็ดคือค่อยเว้านี่มันง่าย
เอาจังซั่นล่ะง่ายๆนะ
เอาง่ายๆจิ้มตาเจ้าของลองจิ้มตาเจ้าของมาด้วยว่า5,500
เดี๋ยวเจ้าอย่าเพิ่งจับ เดี๋ยวปรับโฟกัสก่อนว่าตาซ้ายไปทางนึงตาขวาไปทางนึงบัดสิโอ้ยบ่ว่าสิไปตั้งคอมเมนต์ให้พี่น้องว่า
เขาว่า
คือนะ
เขาว่าพันพอเต็มนะติดไว้เลยเดี๋ยวนี้นะติดใส่กับเจ้าไว้เลย
ติดใส่กับเจ้าเลยมันได้แล้วเจ้ากับพันผ้าเต็บติดไว้เลย
ล็อกหัวไว้
ล็อกไว้เลย
พันอ้อมนี่เลยบ่ต้องถอดเลยนะเพราะมันก็จะดีได้ครับว่า
ยึดตัวหูดังนี่สิก่อนวะ
เอายึดตัว
ล็อกขามันแหม
แว่นมีปัญหา
เอาไปสวมไหมก่อนที่นี่
เอาปรับเล่นไหม
พอก่อนพอก่อน
เอาปรับเล่นไหมปรับเล่นไหมครับผมนี่ครับ
ไปทางคนละโค้งเลยพี่น้อง
มันคือเบี้ยวลังงานกันซั่นบัดนี้
เอาได้การพ่อเห็นหุ่งอยู่มาตรฐานใส่ได้ใส่ได้
ใส่ได้
พอมากว่าจะถึงค่ำพอตอนเย็นไปนอนแล้วไปแล้วนี่
โอ้
เอ้ยพี่น้อง
เอาเวลาใส่ก็ขยับเอา
พอได้แก้คัดไปพอได้เป็นการเฉพาะหน้าพี่น้อง
ใส่เบิ่งดูบัดนี่แว่นตาเป็นยังไงบัดนี่
มันเข้ากันเข้ากันนะพี่น้องนะสีก็อู้ออกหวานแหววซะน่ารักซะเหลือเกินพี่น้องเอ้ย
โอ้เบิ่งครับผมเนาะ
อย่าบอกไผ
เบิ่งเอานะครับ
คือตัวข้างนอกนี่ไปวัดสายตาจบเจือนะแต่ว่าคือกรอบมันยืดหยุ่นนะเฮากับฮูจักถ้าเฮาฮู้ว่ามันจะรุดนี่เฮาก็ต้องเอาอันนั้นมาใส่นะเอากาวสร้างมาแลดไว้นะกาวที่มันเหนียวอันนั้นนะ
มันก็เฮ็ดให้อันกรอบมันแข็งตัวครับ
มันก็โยกย่ามันรุดนี่นะไปคนละทาง
เป็นยังไงสายตา
โอ้สุดยอดนะครับผม
มันเสื่องไหม
เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับที่ไม่เหมือนใครนะครับผมเนาะ
พอได้อยู่
สุดยอดนะครับผมเนาะ
ให้เสร็จจากนี้ก็ถ้าหากมันพอมีเวลาเขาจะไปที่ร้านแว่นตาอีกเทื่อนึงอันนี้เป็นการชั่วคราวก่อนเพราะว่าอยู่จำปาดงกับบ่มีเบิ่งแล้วนะร้านแว่นตานะ
โอ้
แต่ก็อยากให้เป็นร้านที่ถือเพราะว่าอันนี้พัดอยู่ทาง
เข้าวานอน
ทางสกลพุ่นนะอยู่วานอนมี
แว่นท็อป ไปแว่นท็อป
วานอน
มันสิแพงโพดท่านเลยเขาเคยไปถามแล้ว
น้ำตลาดน้ำไปน้ำตลาดคลองถมน่ะไป
ตลาดของถม50 บาทตัวสีชมพูนี่
นั่นแหละไปตลาดคลองถมอีก
ไปซุปกึบเอาเลยนะ
มีการ
มันคือ
ได้บ่บัดนี้
เพียงกัน
มันสิบ่มาเอาก่อนสิวะนะ
เดินดับเดินดับอยู่
มันคนละเลนไหม
คนละเล่นนั่นแหล้ว
องศาไอ้นั่นมันอ่ะเลนของแว่นอ่ะ
คือไอ้ตัวทางนอกนี่ วัดสายตาอย่างดี
ครับ
แต่ตัวทางในสีชมพูอองต้องนี่ เอาไปซุกกึบเอาละมันชัดหรือโอเคนะคือมันก็จะไออันนั้นกันอยู่แต่ว่ากระบอก
แตกต่างแตกต่างจะลงตัว
ก็คือพอได้โอ้พอน้องพอได้พี่น้องแก้คัดได้อยู่พี่น้องเลย ใครอยู่
ได้อยู่บ่หัวหน้า
นี่บัดนี้สัมผัส
นวัตกรรมใหม่นะครับผม
ขวา
นวัตกรรมใหม่นะครับผมกับแว่นตานะครับผม
ขวายังต่ำ
เดี๋ยว เจ้าอันขาใดต่ำ
ขาขวาต่ำ
ขาขวาต่ำ เออ มันสิบ่ย่างระวังเดี๋ยวบัดนี้
แบบนี้นี่ ให้ใส่ได้สักประมาณน่าจะครึ่งวันนี่ จากนี้ไปหาค่ำนี่พอทนอยู่
<laughs>
ถ้าใส่จักประมาณอาทิตย์นึงยัดไปทันที มันสิลง
ไป สิพาไปซื้อนี่ไป
เออ
บ้านม่วงนี่ไป
หนูจะพา
ได้เฮ็ดหยังดอก
ก็ได้
เออ บ้าน
แม่นครับ บ้านม่วงนี่แป๊บเดียวนี่
โอ้ ไป มันผัดไปร้านแบบนั้น ผัดสีอันนั้นได้ เดี๋ยว แล้วจังว่ากันนุ
ลีลา ลีลา
มัน <laughs> ไปเพราะว่า โอ้ย แล่นรถไปบ้านม่วงอย่างดี เพราะว่า
เซเว่น
ไปวัดสายตาแบบ 1,400 โอ้ย งานเข้ามันกลับมาอีก
เซเว่นเด้
ของเซเว่นแหม 100 หนึ่ง
เออ มีอยู่เนาะ น่าจะมี
มีครับผม 199
เออ ใครอยู่ เจ้าว่าสิพอใครอยู่อะนะ
ไปเซเว่นไป
เอาเดี๋ยว
เอาแว่นตามาให้มันวะ
ลงคลิปซะก่อนไหม แล่นไปแล่นมายังไม่ได้คลิปจะคลิปอยู่นะนี่
เฮ็ดหยังเวียกงานน่ะ
ฮะ
เฮ็ดหยัง
เวียกงาน
วันนี้ก็ไปไหนมา
หอมแท้ๆ พี่น้องเอ้ย
ไปเมา ไปเมา พาไปเมา
ล้าง
ยังหอมอยู่นะ
ล้างแล้วบ่
ปวดหัวเลยผมอะ
เออ
ฝนมันตก
ขยะมันหน่อยเดียวมันคือ
มันอับ มัน
แม่น แต่ว่าอยู่กกอกมันหลายอะดี เฮาเข้าใจอยู่ แต่นี่มันบ่ได้หลาย มันคือมันยังกลิ่นมันคือติดทนนานเลย
โอ้ย ให้ภาษีทนได้อยู่นะ
เออ
ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมนะครับ เป็นนวัตกรรมใหม่ในการ
ทางให้ตำรวจไปแล้ว
เป็นยังไง
ซ่อมแว่นตานะครับผมเนาะ แว่นตาแบบสุดยอดมากครับผม ของลุงพันธุ์นะครับผม สวัสดีครับ
ไปสัมภาษณ์แล้วนะ